มดแดงคอนโดสวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อคืนเอา มดแดงมาไว้ ปรากฏว่า มันออกแปลว มีบางส่วนที่ออกแปลว แล้วมันก็กัดกัน <laughs> นี่แหละครับผลงาน จากเอามาตืม เหลือหน่อยลงนี่ครับเป็นบ้านะ เมามันเลยครับเนี่ยใส่กันเอาว่าเป็นยังครับ เดี๋ยว พอดีเตรียมอุปกรณ์ไว้อยู่ดอกแต่ว่าหังบ่ได้เฮ็ดนะครับเมื่อวานนี่ครับหังบ่ได้มีพอดีเดี๋ยว สิปรับฟีโรโมนให้มัน ครับเดี๋ยวปรับฟีโรโมนให้มัน เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ห้างนี่ใหญ่ใครหนีเบิดเลย <laughs> สงสัยตื่นห้างใหม่ครับ ผมก็บ่ได้ฉีดน้ำละเมื่อวานนี่ ผมเตรียมไว้แล้วล่ะ นี่ครับ ของแท้ เดี๋ยวปรับสภาพมันครับ เราต้องหลอกมันใส่กินหลอกมันครับ เขามีสูตรลับอยู่ สูตรลับที่ไม่ลับ โอ้ยเนาะ หลอดออกแปลวเสยแล้วผายแงงเสียวก็ได้ นะครับ ฉีดทั่วๆ เดี๋ยวฉีดก่อน ปรับสภาพมันนะครับ ปรับกลิ่นมันครับ กลิ่นฟีโรโมนมันคนละห้างครับห้างไม้มามันอยากดุนะ มันเกาทำไมล่ะครับตายเรียบเลยครับมัน <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ เราสิปล่อยมันนี่แหละครับ นี่ครับ เอาใส่วิธีการ หลอกมันครับ มันกัดกันกัด เอาปล่อยไปธรรมศาสตร์เขา ฉีดซุ่มไม้นี่ก่อน ออกแปวเสยแล้วจะออกเสย ซุ่มม่วนนั่นน้อยๆมุดออกได้ก็มี ม่วนตัวใหญ่ก็ ออกมาแต่หัวบัดนี้ซุ่มข้างนอกก็ใส่เอาแล้ว ใส่กันตัวบัดนี่ มันก็บันเทิงแล้วเนาะ เอาปีนซะก่อน เบิ่งดูมันออกปองใด ออกเทิงบ่ ออกปากไฟเขียวติ เดี๋ยวฉีดจักหน่อยก่อนครับ เฮ้ยเนาะ หังเหลือหน่อยหายากครับยาม มดแดงมันหังอึด นี่เราใส่น้ำวิเศษ เดี๋ยวบ่ทันได้ปล่อยมื้อนี้หรอกครับเดี๋ยวอาจสิเป็นมื้อแลงพุ่นล่ะบ่ทันกับมื้ออื่นแต่ว่าเดี๋ยว มื้อนี้ฉีดปรับฟีโรโมนให้มันเป็นกลิ่นเดียวกันก่อนนะครับ มันแปลกกลิ่นมันแปลก เบิ่งพุ่นนะ แม่งใส่กันมุนเอเล่แล้วเนาะ จื้อบ่บาดนี่ พุ่นน่ะม้วน ขนไข่ลงมาทางพี่ก็มี <laughs> โอ้ยตุ่มเขียวจักมัดบ่แน่นก็บ่จักออกหูตัวออกปองพุ่นน่ะ <laughs> ขาสั้นผมหกขา เอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยว มื้อนี้ไป หนังใส่กันอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ นะ โอ้ นี่ครับสภาพ <laughs> คิดว่ามันสิออกบ่ได้แต่ซั่นผมฉีดแต่เมื่อวานนี้แล้ว เอาบ่เป็นหยังครับ เอาค่อยๆเฮ็ดไป ปัญหาก็มีไว้แก้ล่ะ <coughs> ปึ๊บ เอา ปล่อยดีกว่าปล่อยเลยครับบ่เป็นหยัง เราจึงหามาใส่ใหม่ให้มันหน่อยลง มันสิได้นั่นครับ มันแรงไปเบิ่งมาอีกไหมเราฉีดเลย มาเสร็จปุ๊บฉีดเลย เดี๋ยว ผมปล่อยมดแดงให้เข้าก่อน ครับเดี๋ยว ฉีดถ่วมๆเลยฮะ อึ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  อึ อึ เดี๋ยวมันก็สิง่ายไข่ละ จะทลายรังมันเลยครับเอาทลายออกไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆแยกออกครับ ฉีดจักหน่อยครับ นี่แหละครับ เอาก็น่าสิใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วครับ ปรับกลิ่นฟีโรโมน ใส่กันก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมาถึงนี่ต้องฉีดเลย มันมื้ออื่นไหมแลงนี่แหละครับ แลงสิเปียวอีกอยู่ ป้องเก่าหั่นล่ะ เอาเดี๋ยวตอนเช้านี่ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ผมฉีดแล้วล่ะ น่าสิกัดกันน้อยลง เดี๋ยวมื้อแลงเราไปเอามาไว้อีกใหม่ มาถึงเราฉีดเลย เขาก็สิย้ายไข่แล้วครับนี่ บ่มีเป้งเลยครับ แต่ไข่ผาครับ ผมย้านแต่มันพ้อซุมผสมมดดำมันล่ะ ตัวก่อนเอามาต้องเบิ่งดีๆก่อนนะครับ ฮังมันนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับผม